สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคัก ทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูทำกินทำขายคือเก่านะคะ สำหรับเมนูมื้อนี้นะคะ ก็จะเป็นของหวานเต้าส่วนนะคะ สำหรับคนไหนที่แบบต้องการอยากเฮ็ดกินหรืออยากเฮ็ดขายนะคะ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ จ้า ก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ไป จ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เฮาก็จะนำถั่วเขียวซีกของเฮานะคะ แช่ไว้คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดแบบนี้นะคะ แช่เสร็จเฮาก็ล้างอีกรอบจ้า แล้วเฮาก็จะเอาไปนึ่งกันนะคะ ถั่วเขียวซ้อเก๋จะใส่อยู่ประมาณ 800 กรัมนะคะ แล้วเฮาก็จะเทใส่ผ้าขาวนะคะ แล้วก็นึ่งกันจ้า นึ่งจนสุกเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาซึงของเฮานะคะ มานึ่งกันเลยจ้า นึ่งไปประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะคะ นึ่งไปเลยจ้า ก็นึ่งไปจนสุกเลยนะคะ แล้วเฮาก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า จ้า พอถั่วเฮาสุกนะคะ เฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมของเฮาเลยนะคะ ก็จะเป็นถั่วเขียวซีกที่นึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ 600 กรัมนะคะ หรือตามความชอบด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งเท้ายายหม่อมนะคะ ที่ซ้อเก๋เฮ็ดนะ ก็จะเป็น 8 ช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าที่จะไปผสมกับแป้งจ้า น้ำเปล่า 200 ml นะคะ แล้วเฮาก็จะเอาแป้งเท้ายายหม่อมนะคะ 8 ช้อนนะคะ มาใส่ละลายแป้งเลยจ้า เพื่อเฮาจะเอาไปผสมกับขนมของเฮานะคะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปจ้า น้ำเฮาจะใส่อยู่ที่ 2,000 ml นะคะ แล้วก็น้ำตาลเฮาก็ใส่ลงไปละลายเลยจ้า น้ำตาลนะคะ ความหวานปรับได้เองนะคะ ตามไปด้วยแป้งนะคะ ที่เฮาละลายไว้นะคะ มาคนผสมให้แป้งสุกเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งสุกเลยจ้า จ้า พอแป้งสุกใสประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะเอาถั่วของเฮาลงไปต้มใส่นำกันเลยจ้า เคี่ยวใส่นำกันเลยนะคะ ซ้อเก๋ก็เฮ็ดหลายอยู่นะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะทำขายเลยเด้นะคะ ซ้อเก๋เฮ็ดหลายเลยจ้า ผู้ใดอยากไปลองทำกินก็ลองคำนวณลดลงนะคะ คำนวณปริมาณลงกว่านี้นะคะ เฮาก็จะเคี่ยวไปให้แป้งสุกเลยนะคะ จ้า พอเฮาต้มมาสักพักนะคะ มันก็จะเดือดปุดพูมพาประมาณนี้นะคะ ความเหนียวเฮาก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จจ้า เฮาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้า ก็มาเบิ่งในส่วนของกะทินะคะ ก็จะเป็นกะทิ 500 ml นะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นเกลือ 1 ช้อนจ้า เฮาก็จะเอาแป้งกับเกลือนะคะ มาละลายในกะทิเลยนะคะ ก่อนที่เฮาจะไปตั้งไฟนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายเลยจ้า ละลายเสร็จเฮาจั่งค่อยจะเอาไปตั้งไฟกันนะคะ จ้า ก็จะได้ประมาณนี้ เฮาก็จะไปตั้งไฟกันเลยนะคะ จ้า นำกะทิของเฮานะคะ มาตั้งไฟนะคะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเกลือละลายเลยจ้า คนไปเรื่อยๆนะคะ กะทิของเฮาก็จะมีความหนืดขึ้นนะคะ ความหนืดตามความต้องการเลยนะคะ เฮาจะเอาหนืดมากหรือหนืดน้อยก็ตามความต้องการเลยจ้า ซ้อเก๋ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ จะพักลงไปราดขนมกันเลยจ้า ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กะทิของเฮานะคะ ไปเสิร์ฟกันเลยจ้า จัดถ้วยเสิร์ฟกันเลยจ้า เฮาก็ตักขนมนะคะ มาใส่ถ้วยก็จะประมาณนี้นะคะ ความหนืดก็จะประมาณนี้เลยจ้า แล้วก็กะทินะคะ ซ้อเก๋ก็ใส่งาขั่วไปเล็กน้อยนะคะ ตกแต่งเพื่อให้น่ากินเนาะนะคะ แล้วก็นำกะทินะคะ มาใส่เลยจ้า คือซ้อเก๋ว่านั่นแหละ ความหนืดของกะทิแล้วแต่เลยนะคะ เฮาจะเอาหนืดน้อยหนืดหลายได้เลยจ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ชิมกันเลยนะคะ จ้า ก็มาชิมกันเลยนะคะ หวานมันนะคะ หวานพอดีเลยจ้า ชิมอีกคำจ้า หวานมันนะคะ แซ่บบักคักเลยจ้า สูตรนี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกินทำขายกันได้เด้อนะคะ ก็เป็นขนมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ควรจะจำสูตรไว้เลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกินทำขายกันได้นะคะ จ้า ก็ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า ถ้าผู้ใดกดติดตามแล้ว ผู้ใดกดแชร์แล้ว ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ โชคๆ หมานๆ กันทุกคนนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า